เหรียญ FC ในไลน์นี้นะครับแอดได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญนะครับเป็นหลวงปู่มั่นนะครับหลวงปู่มั่นปีหนึ่งสี่ออกวัดเจดีหลวงนะเป็นเหรียญรูปวงกลมมีลายกระหนกด้านบนนะครับห่วงเปิดด้านบนแล้วก็มีคลางยันโดยรอบเหรียญนี้ผ่านประสบการณ์นะเป็นเหรียญแห่งบรมครูนะครับสายกรรมฐานนะครับนี่คือพระอาจารย์มัณนภูริทัตเตเระนะครับ เอฟซี 4, เห็นแล้วขอบคุณที่ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยสปัครใครบอกต่อแนละ้วท่านใดสนใจงานเครื่องก็ติดต่อที่เบอร์แอดนะครับแอปจะใช้เวลาตรงนี้นานนะครับแล้วก็ให้ชมนะครับให้ชมระหว่างชมก็จะมีเสียงนกเสียงอะไรเข้ามาด้วยนะครับขยายเนื้อเหรียญน,นะครับ mm <sighs> จะจะย่อขยายเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเห็นด้านหน้าก่อนนะครับเราใช้เวลาตรงนี้เป็นแคปเป็นวิดีโอนะครับท่านใดมาทีหลังก็จะได้ดูนะครับเ,เต็มที่นะครับฝากช่วยขยายงานต่อนะครับแชร์ด้วยนะครับฝากช่วยแชร์ชต่อแล้วฝากซับสไครต์ด้วยนะครับและท่านใดสนใจชอบบูชาพระเครื่องก็ติดต่อที่เบอร์แอดหมายเล็ีๆไว้ด้านล่างหรือจะแอดไลน์ดีมาก็ได้นะครับ ครับส่วนด้านขอบเหรียญนั้นนะครับมีคล้ายๆกลีบบัวเล็กๆนะครับตรงขอบเหรียญนะครับเดี๋ยวพลิกไปด้านหลังเหรียญ MC จะเห็นเครื่องอัฐบริคารนะครับและส่วนที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นร่องรอยผ่านประสบการณ์การใช้เดี๋ยญนี้ผ่านประสบการณ์มากพอสมควรมีเครื่องอัฐบริคารมีบาทมีกาต้มน้ํานะครับมีกรดนะครับมีอาสนะนะครับของท่านนะครับเข็มเย็บผ้านะครับ ก็มีอคไรยันโดยรอบนะครับแล้วก็จะลึกนะครับคำว่าพศ2อ1 4นะครับวัดเจดียด์หลวงเชียงใหม่นะครับ <c oughs> <c oughs> ครับด้านหลังก็จะมีกรีบบัวรอบๆเหมือนกันนะตามที่เอฟซีเห็นนะครับกรีบบัวอยู่รอบๆนะครับ แอดจะพลิกให้ชมด้านหน้าเหรียญนะครับก่อนที่พลิกให้ชมด้านหลังเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดสตรีมไลน์นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจะทําเป็นวิดีโอนะครับให้ท่านได้เข้ามารับชมนะครับได้ชมอย่างเต็มที่นะครับและฝากช่วยแชร์ต่อกันด้วยนะครับขอบคุณครับ